นะครับ ก็คือหมดแล้วนะครับในนี้นะครับ รอยลากครับผม รอยดึงนะครับสายตึงครับผม โอ้ ดูครับ ครับสวัสดีครับผม นะครับก็วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมกันต่อนะครับผม ก็วันนี้ผมจะพามาใส่เบ็ดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะใส่กับเหยื่อ อ่าปลาหมึกแห้งนะครับ นี่ครับ ปลาหมึกแห้งนะครับก็หั่นมาเรียบร้อยนะครับผมนี่ครับปลาหมึกแห้ง รอบนี้จะใส่กับปลาหมึกแห้งนะครับ ก็หั่นมาก็เป็นชิ้นอ่าประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราก็ ไปไล่ใส่กันเลยนะครับผมก็รอบนี้ผมจะใส่ อ่ากลางวันนะครับตอนนี้ก็ผมมาถึงหมายก็ประมาณเก้าโมงครึ่งนะนะครับเดี๋ยวเราก็ไล่ใส่กันกันก่อนนะครับ ไปใส่กันเลยครับผม ครับประมาณนี้นะครับ เกี่ยวนะ อ่าครับผม ก็เดี๋ยวประมาณสัก อ่าสองสามชั่วโมงนะครับเราก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่าไล่ใส่เรื่อยๆนะครับ ก็ว่าจะใส่ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบหลังยี่สิบคันนะครับผม ค่อยมาลุ้นกันครับผม อ่าครับผมตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งหมดก็ยี่สิบหลังยี่สิบคันพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับผมประมาณสัก อ่าสองสามชั่วโมงครับผม ค่อยมาลุ้นกันครับจะมาหรือเปล่าครับผม อ่าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกรอบนะครับ นะครับตอนนี้ก็ได้เวลามาลุ้นเบ็ดกันแล้วนะครับที่ว่าผมใส่กับเหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ ก็ทิ้งไว้ก็สามชั่วโมงพอดีนะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยครับผม จะได้ตัวหรือเปล่านะครับไปลุ้นกันเลยครับ ลุ้นกันเลยครับผม เงียบเลยนะครับ เหยื่อยังมีครับผม ลุ้นคันนี้กันต่อครับ เหยื่อยังมีเหมือนเดิมครับผม มีก็ใส่ไว้ต่อนะตั้งไว้ต่อครับผม คันนี้ก็นิ่งนะครับ อ่ะลุ้นกันต่อคันนี้ครับผม ขนาดทิ้งไว้สามชั่วโมงเลยนะครับ ใส่กลางวันมันไม่ค่อยนั้นนะ อืมเหยื่อยังมีครับผม ก็ทั้งหมดก็ยี่สิบหลังนะ คันนี้ก็เงียบครับ นิ่งเลยครับ อืมยังมีครับเหยื่อเหมือนเดิมครับ อ่าครับก็เอาแบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย อ่าคันที่ว่า มันมีดึงนะครับหรือว่าติดปลาหรือว่ามีลุ้นนะครับ ครับ เดี๋ยวลุ้นคันนี้กันก่อนครับ อืมเหยื่อเหมือนเดิมครับผม นะครับลุ้นในนี้กันอีกสองหลังนะครับ อืมเหยื่อยังมีเหมือนเดิมครับผม อีกหลังหนึ่งนะครับ ก็คือหมดแล้วนะครับในนี้นะครับ รอยลากครับผม รอยดึงนะครับสายตึงครับผม โอ้ดูครับ น่าจะจับหลุดไปแล้วครับผม ครับเหยื่อยังมีครับ เสียดายครับ อ่ะครับผมก็ไปลุ้นกันอีก อ่า ห้าหกหลังนะครับอีกไม้หนึ่งครับผม ก็ไม้นี้ก็ มีรอยดึงอยู่ อ่าหลังเมื่อกี้นะครับหลังที่ว่าผมดูหลังสุดท้ายครับผม นอกนั้นก็เหยื่อยังมีเหมือนเดิมครับ มีก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ ไปลุ้นกันอีกห้าหลังสุดท้ายครับผม อ่านี่ครับ ลุ้นหมายนี้กันนะครับที่ว่าได้ปลาช่อนครั้งก่อนนะครับ ที่ว่าได้ปลาช่อนครั้งก่อนตัวใหญ่นะครับที่ว่าผมใส่กับเหยื่อหน้าอกไก่ โอ้ไม่ใช่หน้าอกไก่นะครับกับเหยื่อเนื้อไก่สดนะครับผม อ่านี่ครับคันนี้ลอยดึงครับผม ปลาอะไรครับ อืม ขาดไปแล้วครับผม โอ้ ปลาไปติดหญ้าครับ ดึงขาดไปเลยครับตาเบ็ด เห็นนิ่งเลยนะคันนี้ก็นิ่งครับผม ถ้าติดมันก็ต้องดึงแล้ว ไม่ต้องยกเลยครับ อีกสามลังสุดท้ายนะครับ คันนี้ก็นิ่งครับผม เหยื่อยังมีครับ ครับ หลังสุดท้ายครับผม เหยื่อยังมีครับ สรุปกับปลาหมึกแห้งนะครับรอบนี้ก็คือ อ่าไม่ได้ตัวนะครับผม แต่ว่าเหยื่อยังมีนะครับเดี๋ยว อ่าพรุ่งนี้เช้านะครับถ้าว่าว่างเดี๋ยวจะพามาลุ้นกันอีกรอบครับผมแต่วันนี้ก็คือแห้วครับผม อ่าครับผมก็สรุปนะครับ ใส่กับเหยื่อปลาหมึกแห้งอ่าตอนกลางวันนะครับ ก็ แห้วนะครับผมไม่ได้ตัวครับ แต่ว่า เหยื่อก็ยังมีอยู่เยอะ นะครับที่ว่าเหยื่อหมดก็มีประมาณอ่าสี่ห้าหลังนะครับนอกนั้นก็เหยื่อยังมีเหมือนเดิมครับผม ก็ ค่อยมาลุ้นกันนะครับถ้าว่าพรุ่งนี้เช้าว่างก็ผมจะพามาดูกันอีกรอบนะครับแต่ถ้าว่า ช่วงกลางคืนว่างก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวจะพามาดูอีกรอบนะครับแต่สำหรับ รอบกลางวันก็คือแห้วครับผมไม่ได้ตัวนะครับ นะครับก็ ลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผม นะครับลากันก่อนครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ